พาสามหมีมาหลิ้นปากเซอีกแล้ว พามาเบิ่งขัว ชมวิว ฝนตกริน แล้วก็พามากินเฝอแซ่บ
ກົດຖ່າຍຮູບ ກົດຖ່າຍຮູບອັນນີ້ນະ ກົດ ຈ້ຳ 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 ເອົາດິ ບີເອັມ ເອັມ ດີ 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 ເອັມ ເອັມ ເອົາດິ.
ໄດ້ຊົມວິວພ້ອມ ໄດ້ກິນ ໂດຍ ນີ້ ນີ້ ໄປລົງ ໄດ້ກິນແນວແຊບພ້ອມ. ໄປລົງ ລົງ ອູ້ ທາງລົງ ທາງລົງ ໄປ ໄປแล่นไหนพ่อ วิ่ง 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 ลุย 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 ແລ່ນແລ້ວ ແລ່ນແລ້ວ. ເລາະ ຊ່ຳຊິເລາະ ເດີ່ນແຄມຂອງເພິ່ນເຮັດໃໝ່ກວ້າງແຮງ. ລູກໆ ແມ່ນຊ່ຳຊິເລາະເລີຍ สามหมีเพิ่น ກຳລັงข้ามไปภูสะเหลา ກຳลังข้ามไปภูสะเหลา ฝนตกริน ເອັມ ໂດຍ <coughs> ຊົມວິວບໍ່ເປີ້ ໄອ້ດີມາບໍ່ ມາຢູ່ທາງໜ້າພີ້ລູກ. ວ້າວ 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 ລູກ. ໂດຍ ລູກ ລະວ່າຊິໄປໃສ ສະເຫຼົາ ທຸຍາບໍ່? ພາສາມີໄປທຸຍາພູສະເຫຼົາບໍ່ລູກມາ. ເອົາຕົວ ເອົາຕົວ ໄປໃສ ຊິໄປໃສ ລູກຊິໄປໃສ? ເບິ່ງຄັກແທ້ລູກ. <laughs> ໂອ້ຍ ມັນເຕັມຈໍເລີຍ ໜ້າມັນນີ້.
ໄປເດີ້ດີລູກ ມານັ່ງນີ້ພໍ່ ມາພໍ່ນັ່ງ ມານັ່ງຕັກຢູ່ເພິ່ນມາ.
ວ້າວ ບໍ່ລູກ ວ້າວ
ໂອ້ ເດ້ ກະຊັງປາເລີ່ມມາແລ້ວເນາະ.
ພາມາແວະຮ້ານກາເຟອາລີ ທາງຂຶ້ນວັດພູສະເຫຼົາເນາະ ມັນມີຮ້ານກາເຟຕິດແຄມເລີຍ ຢູ່ໜ້າທางຂຶ້ນເລີຍ.
เอาไปห้านเพิ่น นี่คือบรรยากาศในห้านเพิ่นเนาะ สงบร่มรื่น เย็นสบาย โอ้ยบอก สบายอากาศดี โดย
ลองไปเล่นไป ลองไปเล่นไป
มี อาหาร เพิ่นลอกลูก
โอ้ยขาเดินนะเดินนะเห็นแล้ว
บรรยากาศในห้างเพิ่นเนาะเป็นทั้งร้านอาหารเป็นทั้งร้านกาแฟเลยเด้อ
เอ็ม
ทางขึ้นภูสะเหลา ขี่เข้ามาหน่อยหนึ่งก็เห็นแล้วร้านเพิ่นเนาะร้านเพิ่นในทางข้างนี่
มาสิอัตูน
มาซื้อกาแฟขึ้นไปกินอยู่ภูสะเหลา สองพ่อลูกอยู่ในบ่ได้เขาบ่ให้อยู่ <laughs> เหมือนเขาบ่ให้อยู่ออกมามันวุ่นวายโพดเนาะลูกเนาะ ว้าวลูก
เอ้ย
ว้าว กำลังขึ้นภูสะเหลา ว้าว ว้าว
จับดีๆเด้อ
ว้าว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 
สิกินขนมหรือกินน้ำ
ว้าวเรียนมาหมอกลูก ยิง
บ่เคยขึ้นมาจากเถื่อนะ
ฮอดแล้ววัดภูสะเหลา สามแม่น้องจะขึ้นไปเบิ่งพระ ที่เพิ่นเรียนเป็นสั้นอยู่เด้อนี่เนาะ สามแม่น้องเพิ่นจะขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาเพิ่นขึ้นไปเบิ่งซะก่อนอยากไปบูชาพระใหญ่ ว้าวลูก ตีนภูแหละ <laughs> พระที่เลียนสลอยเนาะขึ้นมาจะเห็นเลย แต่ก็ซ้าไม่น้องอย่าขึ้นไปหลอกเบิ่ง แม่บ่ไหวเลย แม่ขึ้นซ้ำไม่บ่ได้ ซ้าแม่น้องกับอ้ายกับพ่อขึ้นฮอดเทิง ไปไส ลงมาแล้วลงมาแล้วแม่ถาโดนเติบ ขึ้นไปเลาะชมวิวอยู่เทิงพอ <laughs> สามแม่น้อง
เลยพี่ทอดนะ
ไป
มาพี่ลูกป้าสิเป่าให้มาลูกมา
กำลังลงไป
พระอุ้มร้านประมาณ4-5 นาที
ชุดงาม พระใหญ่ ว้าว ว้าวลูก
เอาจะพาขึ้นบ้านลูก อย่าพากันใกล้แล้วได้
ว้าวเห็นบ่เห็นบ่ ว้าวเห็นแคมของแล้ว มีผู้ย่างปะตีนก็มี ไปแล้ว ว้าว
เออ มันเป็นนำเรายังไงเนาะ ใส่เกิบ
ໄປ ລົງໄປທຸຍາ ເອີດີ ລົງໄປຮອດກ່ອນແລ້ວ ເອີດີ.
ລົດຖັງເລີຍ.
ລຸຍ ຕະລຸຍ ຕະລຸຍ. ເດ້ ຫາກໍລົງມາແຕ່ວັດພູສະເຫຼົາ <laughs> ເດ້ ຫາກໍລົງມາແຕ່ວັດພູສະເຫຼົາ.